ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างปุ้มเข้ไร่ครับพามาดูเจ็ดร้อยครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ที่นี่ก็รับขึ้นกระบะเรียบร้อยครับ ก็จะมีส่วนมากจะเป็นสิบล้อครับสิบล้อ เป็นยางใหญ่ครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ล้านสองครับ ต่อทะเบียนทำกระบะให้เรียบร้อยให้ทุกอย่างครับ หรือว่าจะชอบแบบนี้ก็เอาไปเลยครับ มี มีทุกราคาครับ ก็จะมีประมาณ ล้านสี่ราคาเริ่มต้นที่ล้านสี่ก็คือล้านสี่นี่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนยางขึ้นกระบะให้ เอ่อแล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้ครับ ไฟแนนซ์ก็ประมาณล้านล้านสองครับถ้ารถล้านสี่ก็ได้ประมาณล้านสองก็ได้ ยอดจัดล้านสองครับมีไฟแนนซ์รองรับให้ เหมือนว่าถ้าต้องการก็วางดาวสองแสน แล้วก็ไปส่งกับไฟแนนซ์เอา ส่วนมากสิบล้อจะขายดีครับก็แนะนำอีกอย่างครับว่า เอ่อ สิบสองล้อนี่มันไม่คล่องเท่าสิบล้อครับสิบล้อมันคล่องกว่าที่ผมซื้อก็ มันยาวกว่าครับมันยาว กระบะมันยาวกว่าแล้วก็ความคล่องเหรอมันสู้สิบล้อไม่ได้ครับ แต่ว่าผมก็ซื้อเหมือนเผื่อทำคอนเทนต์ด้วยเผื่ออะไรด้วย นี่ ก็ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นช่วงล่างใหม่หมด เปลี่ยนเป็นแหนบแล้วก็เป็น แซด เอ็ม สิบน็อตอะไรก็จะประมาณ ล้านหกห้าครับ ประมาณ เปลี่ยนยางให้ใหม่หมด แต่ตอนนี้ช่างปุ้มบอกว่ารู้สึกว่าลูกค้าจะเล่นถุงลมกันเยอะครับ เพราะว่า นิ่มนิ่ม แล้วก็ น้ำหนักที่เราบรรทุกตอนนี้มัน มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง แบกอะไรนักหนานะครับ ก็เลย ส่วนการตกแต่งก็แล้วแต่จะชอบ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเลด ตัวนี้ นี่ก็จะมีแบบหน้าเลดกันชนเลดหรือจะเอาแบบแต่งมีหมดครับ ราคาก็มาจัดเอานะครับ อยากได้สเปคไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่ หรือว่าจะเอาเป็นแบบคันสำเร็จ ที่แต่ง แต่งานกระบะเขาเนียนดี มาดูงานขึ้นกระบะบ้างครับ ดูงานเชื่อมครับ ก็จะเป็นสอดนะครับเป็นหน้าหกนะครับ คัสซีเทียมหน้า หกหรือเจ็ดเนี่ย ดูครับการเก็บ ตรงนี้ถี่มากเลยตรงสอดตรงถี่มาก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามนี่ยังไม่รวม slope นะครับ ตรงถี่มาก ดูการตัดริมครับ แน่ ก็จะประมาณนี้ นี่เลยจะเอาคันนี้ครับ คันนี้เฉพาะแต่งชุดหัวนี่ก็ประมาณ สองแสน คันนี้เท่าไหร่พี่ ล้านหก ล้านหกให้สภาพนี้เลย ทะเบียนเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นหน้า เลด อันนี้ล้านหกครับยางใหม่หมด นี่ก็สไตล์การต่อกระบะกระบะเลดนะครับ กระบะก็ลูกหนึ่งก็ตกไปสามแสนแล้วครับ นี่ โคนเรด อู้ให้บิดตูนเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นถุงลมนะครับ คันนี้เป็นถุงลม นี่ก็คือสไตล์การต่อกระบะของช่างปุ่มนะครับเป็นพื้นเลดนะครับ เป็นพื้นเลด แล้วก็แปะข้างเลด ท้ายครับ คันนี้เป็นเพลาเดียวครับเพลาเดียวล้านหก แต่มันก็มีช่างบอกว่ามันมีเอ่อ เขาเรียกว่า diff lock diff lock ชุดเพลาหน้านะครับ เป็นถุงลมนิ่มครับนิ่มที่นี่เริ่มนิยมครับเริ่มไม่เล่นเนี่ยเพราะว่า ใส่รถเกี่ยวแค่สิบสิบไม่ถึงสิบตันน่ะ ถุงลมนี้เอาอยู่ครับซ่อมก็ถูกครับของผมก็ เป็นถุงลมครับ เอาอยู่ครับ หรือจะชอบสไตล์นี้ครับแต่คันนี้เป็นรถโชว์นะครับไม่ได้ขายนะ รถเจ้าของอู่เอง ดูเครื่องเสียงครับ คันนั้นล้านหกครับ กำเงินเมาเลยครับหรือจะให้จัดไฟแนนซ์ให้ก็ได้ นี่คันนี้ คันนี้กี่เพลาสองเพลาเหรอ สองเพลา คันนี้เป็นสองเพลา ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ของเขาเนี่ยสิบน็อตล้านห้าห้า
ล้านห้าห้า
ล้านห้าห้าสภาพนี้ครับ
ไม่ได้แต่งให้เยอะ
เปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางให้
กระทะเดิม
กระทะเดิมทำสี
ทำสีให้
เปลี่ยนยาง
ตัวนี้ล้านห้าห้าเปลี่ยนยาง เป็นแหนบสองเพลา สิบน็อต เอ่อยิง เกียร์ฝาก เนี่ยยางเขาเตรียมมาให้ดูครับ บิดโตนนะครับช่างปุ้มให้บิดโตนก็คือสภาพนี้ครับ ออกจะไม่ต้องกลัวตำรวจนะครับสภาพนี้ อันนี้ก็น่าจะไปขึ้นร้อยสี่สิบ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่วัดจระเข้ไร่นะครับอำเภอเสนานะครับอยุธยา ก็ อีกตำนานนะอู่นี้เป็นตำนาน ขายดีเหมือนกันครับ เนี่ย เก็บงานให้หมดครับ เก็บสีแล้วก็แต่งราคาก็มาคุยกันเอาครับ มีคันที่ยังไม่มีเจ้าของน่าจะเป็นสองคันนี้มั้ง ก็ทันนะครับหาไว้ก่อนเกี่ยวข้าวครับ อ่าสนใจก็ติดต่อช่างปุ้มได้ครับเจอกันครับสวัสดีครับ